สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปันคุณทีวีอีกแล้วนะครับ แล้วก็ทริปนี้นะครับเรา มาเที่ยวชะอำแล้วก็เราพักที่โรงแรมเดิมเลยนะครับ ก็คือโรงแรม Golden Beach ชะอำนะครับ ดูอันนี้ครั้งที่แล้วเราได้วิวทาง โรงแรมเมธาวลัยนะครับ แต่ครั้งนี้เราอยู่ชั้น 20 เลยสูงสุดเลย และดาดฟ้าที่อยู่ชั้นที่ 21 นะครับ แล้วก็วิวทางด้านนี้นี่เตียงรูปแบบห้องก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ออกโทนสีส้มเหมือนเดิม แล้วก็เตียงเนี่ยแบบ king size ใหญ่เลยนะครับเนี่ยมี daybed ด้วยนะครับ แล้วก็ มี daybed นะครับ แล้วก็ มีตู้เซฟนะ เมื่อกี้เปิดดูตู้เซฟ มีตู้เซฟนะนี่ตู้เซฟนะครับ นะมีตู้เซฟสีขาวเลยอ่ะดูดินะอ่ะต่อไปนะครับ อันนี้ข้าวของสัมภาระของเรา นะแล้วก็มีชุดกาแฟ นะครับ แล้วก็ อันนี้มีตู้เย็นนะ ตู้เย็นอยู่ข้างใน นี่ตู้เย็นนี่อาหารว่างอีกแล้ว <laughs> แต่ตู้เย็นเย็นดีนะครับเอาไหนมาดูวิวสินะนี่ เก้าอี้ก็มีเป็นแค่นี้นะครับ เพราะว่ามันก็ไปดูรีวิวเต็มๆในคลิปเก่าๆดูนะครับ อันนี้ก็เป็นที่ป้ายโรงแรมนะครับ ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ เรามาดูวิวข้างนอกกันครับ นี่นะครับโอ้โห ครั้งนี้เรามาเราได้วิวชั้น 20 เลยนะครับ2015นะ2015นะครับวิวทางด้านนี้ ตรงนั้นก็เป็นโรงแรมเอเชียนะครับ แล้วก็ ระเบียงก็กว้างประมาณ1.20 เมตรนะครับเนี่ยก็โอเคแล้ว เพราะว่าไม่กล้ามานั่งหรอก <laughs> เพราะว่าราวตรงนี้มันต่ำนะครับแล้วก็กลัวเหมือนกันเพราะมันสูงสูง นะครับแล้วก็ เราเพิ่งเช็คอินเลยตอนนี้ก็ช่วงเวลา บ่าย 2:30ได้แล้วนะครับแดดข้างนอกกำลังระอุเลยคิดว่ายังไม่ลงไปนะครับก็ดูวิวทิวทัศน์บน จากชั้น 20 ของโรงแรม Golden Beach ชะอำก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็ลืมบอกไปนะครับว่า โรงแรมเนี่ยเราได้มา ในราคาพันต้นๆนะครับผ่าน โครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟส 5 นะ จริงๆเราจองหลากหลายโรงแรมมากเลยแต่ไม่ได้รับการตอบรับ คิดว่าเราจะรอไปทำไมถ้ารอไปเดี๋ยวกลัวเสียสิทธิ์ก็เลยอะไรก็ได้ละก็เลยเลือกโรงแรมที่เราคุ้นเคยนะครับ ราคา budget โอเคละเพราะว่าเราก็เที่ยวมาเยอะละเราก็ไม่อยากที่จะไป เสียตังค์ให้กับที่พักเยอะแยะไปนะครับเรา หาอะไรกินที่มันแบบโอ้โห สะใจดีกว่านะครับเมื่อกี้เราจัด อาหารทะเลที่ ร้าน Lucky Seafood 2นะครับซึ่งเป็นร้านประจำของครอบครัวของเรานะครับก็หมดไป 1,600 กว่าบาทนะ <laughs> ไม่ได้ถ่าย ซากปรักหักพังมาให้ดูนะครับเพราะว่าฟาดเรียบเลยนะครับสั่งแต่หอยเมนูหอยมาทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็มีปลาทอดปลาทอด น้ำปลานะครับ เมื่อ2 สัปดาห์ที่แล้วเราไปเที่ยวที่ โรงแรม Holiday Inn Resort นะที่มีสวนน้ำนะครับแล้วก็โครงการเราเที่ยวด้วยกันเราตื่นมาตั้งแต่6 โมงเช้าเลย <laughs> รีบจองเลยนะครับแล้วก็จองหลายที่พัทยาก็จอง นะครับแล้วก็ที่ปราณบุรีก็จอง นครนายกก็จองนะกาญจนบุรีก็จองแม้กระทั่ง โรงแรมในกรุงเทพเรายังจองเลยก็จองดะไปนะอยากไปที่ไหนก็จองอยู่ที่อยู่ใน list ของเราแต่ปรากฏว่าทางนี้เขาตอบกลับมาว่าพี่มีห้องว่างครับเราก็เลยอันนี้ก็เลย จัดมา1ห้องนะคืนเดียวครับพรุ่งนี้ก็กลับกรุงเทพแล้วนะ ก็เดี๋ยวคืนนี้เราจะไปดูสตรีทฟู้ด ในค่ำคืนนี้เขาจะมีอะไรขายบ้างเนี่ยซึ่งตรงข้างล่างเนี่ยเห็นไหมตรงนี้จะเป็นถนนเลียบหาดชะอำยาวไปถึงนู่นเลยนะตรงนู้นน่ะเดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ ตรงนู้นจะเป็นจุดชมวิวจิ๋วชมบุตรนะครับจุดชมวิวนี่แหละครับเนี่ยจะพูดกลับกันทำไมรู้สึกว่าวันนี้จะเป็นเทศกาลชิมปูชักวันสุดท้ายแล้วนะครับวันที่18มีนาคมนะ เราก็มาวันสุดท้ายของเขา ก็ทำยังไงได้เราหาวันว่างมาเที่ยวได้แค่นี้ก็โอเคละนะครับ เดี๋ยว ตกกลางคืนนะครับเราจะมาเดินหัวค่ำหน่อยเราจะไปเดิน ดูสตรีทฟู้ดเขามีขายอะไรบ้างนะครับนี่ก็ดูแต่หน้าเนี้ยน้องวิวเนี้ยประมาณ5 นาทีได้ละ <laughs> เพราะวิวก็วิวมันสวยดีนะครับลมมันพัดสบายเลยนะดูหลังคาบ้านชาวบ้านเขา ก็ เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับ ถ้าจะ ดูอีกวิวอีกด้านข้างหนึ่งก็ลองหาคลิปเก่าๆดูนะครับเพราะโรงแรมนี้เรามาประมาณสัก 7-8 ครั้งละนะครับ อ่ะเดี๋ยวคืนนี้จะพาไปเดินเที่ยวกันครับขอนอนก่อนละไปละ อาหารเช้าครับเนี่ยนั่งกินตรงนี้ พูดถึงเรื่องอาหารเช้านะครับเขาจะให้คูปองมา2ใบสำหรับ เจ้าของห้องนะผู้ใหญ่2นะแต่ถ้าท่านไหนมีเด็กมาก็คือเด็กตั้งแต่อายุ4ขวบ ถึง10ขวบนะจะหัวละ100บาทนะครับนี่ แต่ถ้าเกิดว่า ต่ำกว่า4ขวบก็กินฟรีนะครับ นี่นะครับตรงนี้ก็เป็นส่วนที่ตักอาหารนะครับ ตัวนี้ก็เป็นจุดรับรองแขกนะครับระหว่างเช็คอินหรือว่าจะมานั่งพักผ่อนได้นะโถงกว้างๆเลยนะครับ ตรงลานนี้ก็คือเป็นลานจอดรถของทางโรงแรม Golden Beach ชะอำนะครับ กว้างขวางเลยนะครับ ถ้ามาแล้วเนี่ยที่จอดรถใต้ตึกหรือใต้อาคารโรงแรมเนี่ยเขาเต็มเราก็สามารถขับมาจอดในนี้ได้นะครับ
9:45เหรอ ถ้ามันเล่นแป๊บเดียวมันก็ร้อน มากันถึงอะ